ตอนนี้ครับจะทำรถป๊อปแต่ปัญหาคือว่าเราไม่มีตัวดูดจานไฟแต่เรามีเครื่องกลึง เดี๋ยวเราจะมาลองกลึงตัวดูดจานไฟเนี่ยลองกลึงใช้เองมาดูที่ว่าเราจะกลึงได้ไหมตอนนี้ก้านหลวม ก้านหลวมครับจะเอาจานไฟออก จานไฟออกมันไม่ออกครับไม่มีตัวดูดตัวดูดมันเล็ก ตัวดูดมันเล็กมากเดี๋ยวเราลองมาทำตัวดูดจานไฟกันเอาวันนี้กันเอาวันนี้กัน แต่ผมจะเอาเรื่องเศษเหล็กทำครับ
ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ขนาด23เราต้องหาประมาณ24 24อันนี้25ครับ25 26 26เดี๋ยวเราจะเอานี้ทำ เดี๋ยวนี้ทำเลยอันนี้ได้26ครับจะหา24แต่อันนี้26กลึงออก2มิลครับกลึงออก2มิลไปเดี๋ยวเราไปทำกัน นี่ครับ เหล็กที่จะมาทำตัวดูดจานไฟนะครับเดี๋ยวมันเป็นเกลียวมาแล้วผมต้องลบเกลียวทิ้งก่อน มันไม่มีตัวดูดครับรถป๊อปมันเล็ก มันใช้ก็จะลูกอื่นไม่ได้ มันจะสำเร็จหรือเปล่ามัน ลบเกลียวก่อนถึงลบเกลียวก่อน ตอนนี้ผมลบเกลียวเสร็จแล้วครับลบเกลียวเสร็จแล้ว แต่ผมจะมากลึงหัวนี้ให้เป็นเกลียว เกลียววัดได้คือเกลียว1 มิลครับ เกลียว1 มิลเกลียวของจานไฟ จะมากลึงเนี่ยทำเกลียว
57ก็57เนี่ย โอ้57วาวเลยเนี่ยเขาโตไหม
16 26เดี๋ยวผมต้องเอาออก2 มิลครับ แล้วก็กลึงเกลียว ว่ามันได้เท่าไหร่แล้วครับ แบบนะ อีก ครึ่งมิลครับเกือบครึ่งมิล ครึ่งมิลกว่าครึ่งมิลกว่า ได้แล้วครับได้แล้ว ต่อไปผมจะกลึงเกลียวครับเป็นการกลึงเกลียว ต่อมาเราจะกลึงเกลียวครับมีดกลึงเกลียวผมก็ใช้เป็นมีดมือสองนะครับ เป็นมีดมือสองครับเราจะมากลึงเกลียวกัน ใส่มีดครับ จากของปากกากับกระดาษหน่อย จะปรับตารางเกลียวแป๊บนึงครับปรับตารางเกลียวก่อน หน่อยเพื่อความเราลื่น
ใจจะดีขอ
กลึงเกลียวครับกลึงเกลียว ต้องจดเลยครับผมลืม เริ่มเป็นเกลียวแล้วครับเกลียวชักเริ่มเป็นเกลียวแล้วอีกประมาณ3รอบครับก็ได้เกลียวแล้ว ประมาณ3รอบนะ
บ้า เอา
ตอนนี้ผมกลึงเกลียวเสร็จแล้วครับผมจะมาเจาะรูนี่ขวานให้มันครอบหัวน็อตครับ ให้มันครอบหัวน็อตแป๊บ
เจ๊คือเอาไหมล่ะ
โอเคก็มีที่ยังมาเลย
โอเคได้แล้วครับ น่าจะได้ น่าจะได้ครับเดี๋ยวลองเอาไปลองเกลียวก่อน เอาไปลองเกลียวกันครับว่ามันได้ไหม หายร้อนแล้วเรามาดูกันครับว่าเกลียวที่ผมทำมาเนี่ยมันจะขันได้ไหม พอมันขันได้ปุ๊บเราทำต่อครับถ้าขันไม่ได้เราก็ต้องแก้ไขเกลียว เกลียวครับที่ทำมาครับ ต้องลองไขครับ ป๊อปครับมันไม่มีตัวตรงที่
เอ็ม ต้องเบรกขนาด เบรกแรงหลัง
เฮ้ยขันได้เว้ย ขันได้ครับขันได้ ขันได้ครับ
โอเค อ๋อ
โอเค ตอนนี้เกลียวเราผ่านแล้ว เราขัดออกก่อน ลองขัด อ๋อคนตื้น ได้แล้วครับ มา ต่อไปผมจะทำ ไอ้ตัวเนี้ย จะเจาะทำเกลียวเบอร์12ครับเพื่อจะ ขันน็อตเข้าไป ขันน็อตเข้าไปให้มันถีบ ดึงดูดจานไฟออกมาครับดูดจานไฟออกมาเดี๋ยวผมไปทำต่อครับผมไปทำต่อ เอาไว้เสร็จครับเอาไว้เสร็จ ตอนนี้เราได้แล้วครับ ผมไปตัดมาเรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะมาเก็บปาดหน้าแล้วก็เจาะ แล้วก็ตาบเกลียวครับ อันนี้มันทำเกลียวมาแล้วผมลืมครับที่ต้องตัดก่อน เราต้องค่อยๆหนีบครับเดี๋ยวเกลียวนี้เสียต้องเอาเครื่องกลึงค่อยๆหนีบ เราเอาแค่พอแน่นครับแน่นมากเดี๋ยวเกลียวเสีย ตึงๆมือพอครับ โอเค 6.8 ผิดกับ 6.8 มิลครับ เพื่อจะตาบเกลียวเบอร์12ครับ จิ้ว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  เนี่ย อาจจะมันนิดนึง โอเคครับตอนนี้เราเจาะเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการตาบ เกลียวเบอร์12นะครับ ผม ได้ตัวตามนะครับผมจะตาบแล้ว ตามนะครับ ตาบเกลียว ทะลุแล้ว ทะลุแล้ว ทะลุแล้วทะลุแล้ว ปัญหาเรายังมีอีกหนึ่งอย่างครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เราจะไปทดลองกันซิว่ามันใช้ได้ไหม เราได้มาแล้ว ครับ นี่ผมใช้นี่นะ ใช้นี่ ไปเราไปดูกันครับว่ามันจะได้ไหม
ดอกทางนี้นะ
นี่ครับตัวดูดที่ผมทำ กับก้านเรามาดูที่มันจะออกกันไหมมันจะออกไหม
ไม่ใช่ทำเสียนะไม่ถ้ากดเปิดเปิดหนีได้
นี่ครับ ตัวดูดจานไฟทำเอง
ได้
ใช้เอง
ไหน
ข้างหลังอะ คือต้องผมไปทำ ถึงมือถึงผมก็กลัวผมกลัวทำตามก็ไม่หยอด
สุดก่อนไหม เกี่ยวกับสุดครับเกี่ยวกับสุด
รอแบบแลบเลย
ค่อยๆทำดิ
โอ้โหแน่นปัง
ไอ้รูกลมนี่ด้วยไหมเนี่ยตอน
ครับ
กลมๆอ่ะ
โคตรแน่นอะ
รู้ผมไม่ได้ลดนะช่าง
โคตรแน่นเลยครับ
ฮะ
ผมไม่ได้ลดครับผมเอาตะไบเข้าไม่ได้
อ๋อ
พอก่อนพอก่อน ไปก่อนไฟอ่อนครับ ไปก่อน แรงมาก
เรียนกี่โมงแล้ววะ
โอ้โหไม่ออก ไม่ออกว่ะ
4 โมงแล้ว
น้ำตาไม่ออกว่ะ
แล้วเอาจับไฟไว้
โอ้ออกแล้วมั้งเนี่ย
ออกแล้ว
ไม่ได้
ออกลูกวะ
ออก
ออกเว้ยออกแล้วครับออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวก็สุดพอดี อ๋อ ฮ่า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 ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วมันออกแล้วเอาไม่ใช่วะ ไม่ใช่ติดไม่ใช่ติดอันนี้มันน็อตใบพัด ข้างนอกก็น็อตใบพัด และแล้วมันก็ออกและแล้วมันก็ใช้ไล่ มันใช้ไล่นะครับ ไอ้นาเหม นี่ทำเองได้ครับทำเองได้ ทำเองได้ครับเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยครับรถป๊อปครับมันเล็ก มันเล็ก มันไม่มีครับไม่มีทั่วไป ทำไปใช้เองครับ ผมจะเน้นไอ้เกลียวข้างในเนี้ย ให้มันยาวๆหน่อยผมกลัวมันรูด นะครับผมทำเกลียวข้างในยาว
โอ้โหขนาดเศษเหล็กมันแยงได้แล้วเนี่ย
ๆนะ โอกาสรูดมันก็จะน้อย ออกด้วยเป็นไงสำเร็จครับสำเร็จ สำเร็จครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะเดี๋ยว เม้นบอกผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลองทำ วันนี้ ดูจานไฟ ออกเป็นที่สำเร็จครับเป็นที่สำเร็จวันนี้ไปก่อนครับ
ได้ต้องแย้งกรอบไม่ได้ต้องไปคว้า
บ๊ายบาย